เผลอแป๊บเดียวเราไปอ้า เราไปอ้าค่ะ ตอนนี้นะเหมือนเรากำลังแข่งกับน้องอยู่เลยนะอ้ายน้องตกไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าพี่ลิต้านะคะ โหดเสมอต้นเสมอปลายเลยนะ ครึ่งหนึ่งของทั้งโอด อย่าพึ่งตายเออ เออ ตกใจอะ ตกใจอะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat วันนี้นะคะ อยู่กับเกม Roblox อีกแล้วค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือแบบ Easy Parkour Obby หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Stage ค่ะทุกคน โอ้โห ก็คือมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ด่านนั่นเองนะทุกคน เราต้องผ่านไปให้ได้นะ โอเคค่ะ แล้วที่เห็นอยู่นะคะ นั่นก็คือ เอฟ ซี ของเรานั่นเอง ใช่ค่ะ งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า โอ้มีตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ด่านนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะไปสุดไหมนะ อาจจะต้องใช้เวลาสัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วันนะคะทุกคน โอเคนะ เราไปกันเลยดีกว่าค่ะ เย่ นี่ เออ อันนี้ด่านอ่ะ อ๋อ สีแดงห้าม โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน เราโอเค เฮ้เฮ้ เรียบร้อย อึ๊บ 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 สีเขียว โอ้โห มีน้องน้องแฟนคลับรายล้อมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ สีแดงคือห้ามกระโดดลงนะ อู้ ตรงนี้เหมือนอะไรอ่ะ มากะลองเหรอ อู้ เสียวตกนะคะทุกคน น้องๆนะคะ ก็กำลังตามมาเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้แอบถามน้องๆว่าแบบเคยเล่น เอ่อ แมปนี้ไหมนะคะ น้องๆบอกว่าไม่เคยเล่นนะ แล้วเราก็เล่นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่ริต้าก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เออ เย่ สีแดงเหยียบได้ ไป นี่เป็นสีส้มสีแดงบรึ้งเผลอแป๊บเดียวเราไปอ้า เราไปอ้าค่ะ เผลอแป๊บเดียวเราผ่านไป สิบเอ็ด ด่านแล้วนะคะทุกคน โอ้ ตรงนี้น่าจะห้ามโดนสีแดงนะคะทุกคน เย่ ไปกันต่อ เอ้า ตรงนี้คือเขาให้เลือกหรือเปล่า แล้วแบบเราเลือกถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ พี่ริต้านะคะ เป็นเซียนแมป obby นะ มีน้องๆนะคะ ขอแมปกระโดดกันมาเยอะนะคะ พี่ริต้าเลยมาทำให้นะ โอ้โห ตรงนี้ช้ามากต้องกระโดดนะคะทุกคน ถ้าเดินนี่น่าจะแปดปีนะคะ ถึงจะถึงอ่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิบเจ็ดด่านอยู่ไม่ใช่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้องๆนำพี่ริต้าไปแล้วนะ พี่ริต้าต่อให้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าแบบเป็นแฟนคลับพี่ริต้าไง พี่ริต้าก็จะต้องแบบว่ายอมยอมน้องนะคะ ก็คือให้น้องไปก่อนนั่นเอง กี้กี้กี้ ตรงนี้เขาให้เลือกหรือเปล่าทุกคน อ่ะ น้องตกลงไปแล้ว แล้วตรงนี้ไปยังไง อ่า พี่ริต้ายืนหนึ่งค่ะทุกคน เออ ตรงนี้ให้เลือกหรือเปล่า อ่ะ แล้วก็ตามตามน้องไปก่อน อ่า ทำดีมากค่ะ ทำดีมาก อ่ะน้องตกลงไปแล้วริต้ายืนหนึ่งนะคะพี่ริต้ายืนหนึ่งอึบอึบเย่อึบโอ้อันนี้เหมือนลูกชิ้นเลยทุกคนแต่น่าจะเป็นลูกโป่งทอมัสนะคะน้องทอมัสน้องขาประจำนะเย่โอ้ยใช้ดวงอีกแล้วเหรอทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเราไปได้เดี๋ยวนะน้องคนนี้รักไก่เรารักไก่บ้างดีกว่าอ่ะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ารักไก่ไม่ต้องรักไก่ก็ได้ทุกคนมันไม่ได้ตายอ่ะ <laughs> ผ่านไปไม่ได้ก็แค่เลือกอีกประตูหนึ่งนะคะทุกคนมันไม่ได้ตายตรงแดงๆเนี่ยค่ะตายดูเหมือนว่าด่านจะยาวแต่จริงๆมันไม่ได้ยาวนะคะทุกคนตอนแรกพี่ริต้าตกใจโอ้โหร้อยเจ็ดสิบห้า stage เลยเหรอตรงนี้เราต้องเลือกไหมเนี่ยเหยียบสีชมพูจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ไม่เป็นนะคะไม่เป็นไม่ยากนะคะทุกคน easy จริงๆนะคะตรงนี้เราก็เดินได้เลยไม่ต้องกระโดดไม่เปลืองแรง <laughs> ตอนนี้นะเหมือนเรากำลังแข่งกับน้องอยู่เลยนะอ้ายน้องตกไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าพี่ริต้านะคะโหดเสมอต้นเสมอปลายเลยนะตรงนี้น่าจะเหยียบไม่ได้นะคะจะต้องข้ามไปนะต้องปีนเออ <laughs> รีบจัดโอ้ไม่น่าพูดเลยว่าง่ายจุ น้องไปแล้วเอ้ยตกใจคิดว่ามีอะไร เอฟ ซี นะบอก เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ตกไปเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี เออสีเหลืองเหยียบได้ไหมอ่ะเหยียบได้ค่ะเอออ่ะอ้าวอ๋อตรงนั้นสังเกตดีๆนะทุกคนตรงนั้นมันจะเป็นสีแดงที่แบบเป็นเรืองแสงนะคะก็คือเป็นจุดที่เหยียบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าเหยียบนะคะทุกคนต้องมองดีๆนะพี่ริต้าเนี่ยมองไม่ดีแล้วหนึ่งเยี่ยมอ้าวน้องตายแหละไปเร็วจังเย่ทางนี้ค่ะทางนี้น้องเขานำไปให้แล้วอุ้ยน้องใส่ชุดนักเรียนด้วยนะไม่รู้อยู่โรงเรียนอะไรนะคะเนี่ยเอออีกแล้วน้องรักไก่น้องรักไก่สงสัยน้องเป็นคนชอบไก่นะคะเลยชอบรักไก่เย่วันนี้ยังไม่เห็นน้องไอด้าเลยนะคะทุกคนสงสัยเรียนพิเศษอยู่หรือเปล่าแต่น้องสายป่านนะคะนำเราไปแล้วนะนำเราไปเยอะเลยตรงนี้ห้ามกระโดดห้ามโดนห้ามแตะห้ามเด็ดขาดเลยนะคะอู้โอ้เราก็ไม่รู้ว่ามันรื่นฝั่งนี้ละกันเหมือนยาเลยอะทุกคนอุ้ยแล้วเราก็หากันจนเจอตรงกลาง <laughs> อ้ายน้องเขาตกไปแล้วคิดว่าจะตกบ้าง ง่ายนะคะทุกคนง่าย แย่ เสียงสั่นกันเลยทีเดียวเชียว เออ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เราไม่อยากตกนะคะทุกคน อุ้ยทุกคนแวะจุดชมวิวตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง มันดื้อค่ะทุกคน อู้อีกไกลนะเนี่ย โอ้โห ไปถึงนู่นอีกไกลเลยทุกคน ไปกันเถอะ น้องคนนั้นชื่ออะไรอะ กาตาเหรอ เรามองไม่ชัดอะค่ะ ใช่นะคะ กาตา นี่ มีคนนำทางให้เราด้วย <laughs> เขินจัง โทมัส น้องโทมัส iPad นา น้องโทมัส iPad นา เออ นี่อะไรอะ อุโมงค์ เย่ เย่ กระโดด กระโดด เราก็แตะริมริมไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ เรา เอ่อ น่าจะใกล้ครึ่งนึงแล้วนะ ครึ่งนึงของทั้งโอด อย่าเพิ่งตาย เออ โอเค น่าจะใกล้ครึ่งนะคะ ตอนนี้เรามา หกสิบแปด ด่านแล้วนะ easy นะคะทุกคน easy กระโดดไปเรื่อยๆ ทุกคนไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรมากนะคะ รู้สึกว่าง่ายกว่าแมปแมปกระโดดที่พี่ลิต้าเคยเล่นมาอีกนะคะ เพราะพวกนั้นอาจจะต้องใช้ดวงเยอะ แต่อันเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ดวงเท่าไหร่ทุกคน แค่แบบใช้ไหวพริบเฉยๆ แบบไขวิบอะทุกคน กระโดด อ้าว ไปแล้ว เอฟ ซี เรา อันนี้เดินเฉยๆได้ค่ะทุกคน ไม่ต้องกระโดดให้เปลืองแรงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เดินเฉยๆได้เหมือนกัน เออ ตกใจอะ ตกใจอะ อ่ะ อ่ะ กระโดดก็ได้ อ่ะ กระโดดก็ได้ ไป อุโมงค์นะคะ อุโมงค์ เย่ น้องเขาแต่งตัวน่ารักจังเลยอ่ะ มีน้องๆถามกันมาเยอะนะคะ ว่าพี่ริต้านะคะ เอ่อ ได้การแต่งตัวแบบนี้มาจากไหนนะคะ ได้ skin นี้มาจากไหน พี่ริต้าซื้อนะคะ ทุกคน ไม่ได้ได้มาฟรีๆนะคะ อู้ มันได้สีรุ้ง โอ้พระเจ้า มันไม่รุ้งนะทุกคน มองไงว่าเป็นรุ้ง ขอร้อง ตอนนี้เรา เอ่อ เกือบครึ่งทาง เหมือนเดิม อุ้ยตรงนี้สีแดงสีเขียวเหมือนต้นคริสต์มาสเลยค่ะทุกคน ยืด อ้า ตก ขออะไรที่กระโดดสูงๆหน่อยได้ไหมคะ พอดีเราตัวเตี้ย ไปแล้วน้องโทมัสนาจาหายไปเลย ไม่สิเขาชื่อโทมัส iPad นะ iPad นะ อะไรคือ iPad นะ อู้แมปสวยจุง สีสันสวยงาม งาม งาม งามนะคะ เออ มันตกใจอ่ะ ไม่ชอบโดนในตรงไอ้สีแดงๆอ่ะ แล้วเราจะเหนื่อยทำไม มีคนถามว่าพี่ริต้าเป็นคนสุพรรณหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ พี่ริต้าเป็นคนสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะ แต่บางทีก็มีเหน่อบ้างเป็นครั้งคราว เป็นครั้งคราว เหน่อบ้างเป็นครั้งคราว น้องเขาไปแล้วนะ โอ้น้องเขารอเราค่ะ แม่มาดาแห่งความดี โอ้โห น้องนะคะ เป็นคู่หูเราเลยเนี่ย กระโดดไปพร้อมกันเลยนะ อ๋อเดินได้นี่ โอเค อุ้ยอันนี้อะไรเหมือนระเบิดเลยทุกคน นี่จะเป็นลูกช็อกโกแลต น้องๆนะคะ ตามพี่ริต้าไม่ทันนะ เหลือกันแค่นี้นะคะ เหลือแค่คนเดียวที่ตามทันนะคะ เป็นผู้รอดชีวิตนั่นเอง เราเดินทางกันมาครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคน ครึ่งทางจริงๆแล้ว อันนี้น่าจะมากกว่าครึ่งทางแล้วแหละ เออ เราจะสะดุ้ง <laughs> สะดุ้งนะไม่ใช่ acting นะคะทุกคน พี่ริต้าสะดุ้งจริงนะคะ พี่ริต้าเป็นคนขี้ตกใจมากๆเลยนะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็คือจะตกใจแบบหนักมากเลยนะคะทุกคน ไม่ได้ acting ใดๆนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงด่านที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะ เดินทางกันมาเอ่อค่อนข้างยาวนานเหมือนกันนะคะ ยาวนานเลยนะ อันนี้คืออะไรอะขนมเหรอ มันเหมือนท่อมากกว่าทุกคน อีกแล้วใช้ดวงวะเนี่ย อ่า ดวงเลย อ่า ไม่ดีละ น่าจะฝั่งนี้ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ อ้าว ฝั่งนั้น โอเค อันนี้เหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม อีกแล้วนะทุกคน น้องเขาหายไปแล้วนะคะ น้อง เอ่อ กาตากาตาอะไรสักอย่างหนึ่ง อู้ ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม นี่ อุโมงค์สีรุ้งทุกคน เออ อ้าว อ๋อ อ่ะ อ๋อ กระโดดข้ามนะคะ โอ้โห ขนาดอยู่ในอุโมงค์ต้องกระโดดข้ามเลย เออ ผ่านไม่ได้หรอกทุกคน ดูทรงแล้ว ขอเวลาสักเจ็ดสิบปีค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหม <laughs> บันไดนี้ต้องเลือกหรือเปล่าว่าซ้ายหรือขวา น่าจะอาจจะไม่ต้องเลือก โอเค ซ้ายหรือขวาก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราว่าอยู่คนเดียวเลยนะคะ กับตอนเย็นๆนะคะ ไม่เห็นจะมีใครสน ไม่เห็นจะมีใครดูแล อะไรก็ไม่อ้าย อุ้ยน้องเขาตามมาแล้วทุกคน เราหนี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  เอฟ ซี กันดีกว่า อ่ะ อ่ะ โอเค ขึ้นมาได้แล้วทุกคน ถ้าเราพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนะ เราจะต้องโดน เอฟ ซี แซงแน่ๆเลย โอ้สายป่าน สายป่านวนกลับมา <laughs> สายป่าน เจอกันนะน้อง เย่ เราไม่พลาดเลยนะคะ เราหันหลัง อ้า ไม่น่าหันเลย หันกลับไปดูแป๊บนึง น้องอยู่ตรงนั้นอยู่เลย เฮ้เฮ้ อ้า ทุกคนเราจะพลาดแล้ว น้องเขาตามมาแล้ว ซอมบี้ ซอมบี้บุกทุกคน ซอมบี้ตามมาแล้ว ซอมบี้ตามมาแล้วนะ ยังนะคะ ยังทิ้งห่างอยู่นะ พี่ริต้ายังพลาดได้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ น้องก็จะยังตามไม่ทันนะ อุ้ย อย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะ อุ้ย กระโดดสูง อ้าย ทุกคนเราเสียวพลาดมากเลย อุ้ย แมปสวยว่าไป แวะชมแมปกันสักพักอีกแล้วว่าน้องๆเขาอยู่ไหนกันนะคะ ไป นี่เรา น่าจะอยู่กันมาครึ่งชั่วโมงแล้วหรือเปล่า นี่ไงน้องสายป่ะ พี่ริต้ามาแล้ว เราอ่ะเริ่มก่อน เราไม่ได้แซงพี่ริต้าแต่เราอะชิงเริ่มก่อนพี่ริต้าไปเลย พี่ริต้ากำลังค้างอยู่เลยแล้วเราก็เริ่มก่อน น้องสายป่านนะคะ ถ้าคนที่สงสัยนะคะ ว่าน้องสายป่านคือใครนะ คือน้องสายป่านนะคะ เป็นคนที่อยู่กับเราทุกคลิปเลยนะคะ แต่ว่าน้องเขาเปลี่ยนชื่อค่ะ ชื่อเก่าน้องค่ะ ชื่อลลิสาอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ น้องเขาเป็น เอฟ ซี ตัวยงนะคะ ก็คือจะตาม ก็คือจะตามติดพี่ริต้านะคะ ไปทุกที่เลยนั่นเอง นี่คนหรือแมงมุมเนี่ย สำหรับใครที่เอ่ออยากมาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถ add เพื่อนพี่ริต้าได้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 นะ คือเพื่อนพี่ริต้านะคะ เต็มแล้วนะ คน add กันมา สองพัน คนเลยนะทุกคน แต่ว่าพี่ริต้าสามารถรับได้แค่สองร้อยนะคะ พี่ริต้าก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจนะคะ แต่ว่า เอ่อชื่อชื่อ Roblox ของพี่ริต้านะคะ ชื่อ rita underscore kitcat ค่ะ R I T A underscore K I T C A T ค่ะ น้องๆนะคะ ก็สามารถกดติดตามมาได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดใครที่อยากมาเล่นกับพี่ริต้าตอนที่พี่ริต้าอัดอยู่แบบนี้นะคะ ก็ เอ่อ ติดตามข่าวสารใน ไอ จี ได้ค่ะ เพราะว่าพี่ริต้านะคะ จะลง story ไอ จี ไว้นะ เผื่อคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน TikTok เอ้ย ใน TikTok ใน Roblox นะคะทุกคน พี่ริต้านะคะ ก็จะลง story ไว้ว่า เดี๋ยววันนี้พี่ริต้าจะมาอัดนะคะ ตอนสี่โมงอะไรอย่างนี้นะ อัด map นี้นะ แบบ map นู้น map นี้อะไรอย่างนี้นะคะ น้องๆเขาจะได้ตามกันมาได้นะคะ ว่าน้องๆจะได้รู้นะคะว่าพี่ริต้าอยู่ map ไหน แล้วก็มากันได้นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ริต้าใน Roblox ก็ตามก็สามารถมาร่วมแจมกันได้เหมือนกันนะคะ ไงก็ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat นะทุกคน เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ ว่าแบบพี่ริต้าไปไหนทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าจะขึ้นไว้ให้นะว่าหน้าตา ไอ จี พี่ริต้าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราแซงน้องสายป่านแล้วทุกคน โอ้แต่ว่าไปใกล้จบแล้วนะเนี่ย โอเค อ้าว <laughs> สายป่านไปซะละ ไปเร็ว พี่ริต้ายืนหนึ่ง อ้าว ขึ้น คิดว่าจะขึ้นไม่ได้ซะละ น้องเขาคานตามกันมาเลยนะคะ เป็นลูกคนที่สอง อ่ะเลยนะคะ น้องไปก่อนไป สายป่านเร็ว เลือก สายป่านเลือก อ่า ดีมาก สังเกตว่าตอนนี้นะคะ มีน้องโทมัส iPad นะ มาตามแล้วนะคะเดี๋ยวเขาในที่สุดเขาก็ตามเรามาทันจนได้นะคะ ด้วยความเร็ว เอ่อ ประมาณ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง เป็นบันได ปกตินะคะ ถ้าเกิดเราเล่นพวกด่าน obby อะไรพวกนี้ทุกคน ตรงเนี้ยมันจะเป็นบันไดหาย แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แบบบันไดหาย ยังมีความแบบว่าแปลกและแตกต่างกับด่านอื่นนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบบันไดแบบบันไดหายที่แบบที่มันหายไปอะทุกคน ที่มันแบบมันไม่ได้แบบล่องหนอะมันไม่ใช่บันไดล่องหน อันนี้เป็นบันไดหายเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปแล้ว เจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วก็ยังไม่ถึงสักทีนะคะเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเราไปถึงปลายทางได้เนี่ย ก็น่าจะชนะแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ด่านที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะทุกคน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ด่านนะคะ ใกล้ถึงแล้วนะ พี่ริต้านะคะ จะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะคะ ตื่นเต้นจังเลย อู้ ตรงนั้นน่าจะเป็นเส้นชัยนะคะทุกคน เตรียมตัว เตรียมตัว ใกล้แล้วนะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว เย่เย่อันนี้น่าจะถึงแล้วนะ ตรึงอ้าว อันนี้คือถึงแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้คือถึงแล้วเหรอ เอ่อตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ถึงแบบงงๆค่ะเพราะเราไม่คิดว่าเส้นชัยมันจะคือจุดเริ่มต้นนะคะแต่ก็แต่ก็โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากให้พี่ริต้านะคะไปเล่นแมปไหนนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะแล้วพี่ริต้านะคะจะไป เล่นแมปนั้นนะคะแล้วก็เอ่อแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม ไอ จี พี่ริต้าด้วยนะคะ rita underscore kitcat นะคะเพื่อที่ว่าน้องๆนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะเวลาที่พี่ริต้านะคะไปเล่นแมปไหนนะจะได้ตามมาเล่นด้วยกันได้นะคะนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย